สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะพี่นิดนะคะ นิตยากรโสภานะคะ เอาชื่อจริงนะคะตั้งชื่ออื่นมันรู้สึกว่า <laughs> มันมันจำชื่อไม่ได้ พี่นิดก็ขอตั้งชื่อจริงของตัวเองแล้วกันนะคะ ชื่อเล่นชื่อพี่นิดชื่อจริง ชื่อนิตยากรโสภานะคะ เป็นคนขอนแก่นนะจ๊ะพี่น้อง อ่า เป็นคนขอนแก่นนะจ๊ะพี่น้อง ลงที่เมืองพลจ้ะพี่น้อง <laughs> เมืองพลบ้านไผ่นะจ๊ะพี่น้องไอ้อย่าตามกันนะ เอาผ้าอะไรออกทำไมลูก ฮะ เอาอะไร อ่ะพี่ทุกวนน้องให้น้องเล่นอย่าตามกันขยับหนีลูก เดี๋ยวมันก็เดียงด่างหรอก น้องอุตส่าห์เล่นอยู่ดีๆ เออ อย่างนั้นแหละ อยู่ดีๆ อย่างนั้นแหละพากันเล่นอยู่ดีๆลูก อ่ะ วันนี้นะคะพี่นิดก็จะมาพูดถึงเรื่องการอธิษฐานจิตนะคะ อ่าพี่นิดก็เป็นคนหนึ่งที่สายมูนะคะพี่น้อง ไม่ได้ขายแค่ของออนไลน์อย่างเดียวแต่เราสายความเชื่อด้วยค่ะนะคะ พี่นิดก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่เคยขอพรองค์พ่อพระพิฆเนศขอพรแม่นางกวักหรือพระสังกัจจายพระศรีวลีวันนี้ไม่ได้ใส่อะไรนะคะนะมาแต่หัวใจค่ะนะ แต่ นะคะ แต่มาที่หัวใจได้อืมแล้วก็สวดมนต์ค่ะพระคาถาเงินล้านเราสวดมนต์เช้าเย็นเราเกิดผลลัพธ์กับชีวิตเราเอง เราก็เลยอยากจะมาบอกต่อวิธีการอธิษฐานจิตยังไงให้เกิดผลลัพธ์นะคะ อันดับแรกค่ะทุกคนทำจิตใจให้สบายอาบน้ำอาบท่าให้สะอาด แล้วก็ทำจิตใจทำจิตใจให้สงบ แล้วก็สวดมนต์ ภาวนาให้กับตัวเองเลยนะคะ เราอธิษฐานสิ่งไหน เราก็เชื่อว่ามันจะได้แล้วก็ปล่อยวางผลลัพธ์เลย ยกตัวอย่างเช่น ลูกขออธิษฐานจิตนะก็เขียนใส่กระดาษใช่ไหมพี่ก็จะเขียนเป้าหมายใส่กระดาษเลยว่า พี่ก็จะเปิดเพลงคลาสสิกแล้วก็เขียนเป้าหมายใส่กระดาษไว้เลยว่า ภายในหนึ่งปีนี้นับจากวันนี้เป็นต้นไป เราต้องการอะไรคุณก็เขียนเลยนะคะ ต้องการมีคนติดตามในยูทูบเบอร์หนึ่งแสนคนอ่ะถ้าลูกทำสม่ำเสมอให้มีผู้คนมาติดตามลูกหนึ่งแสนคนอะไรเงี้ยนะคะเขาเขียนไปนะคะอ่ะแล้วก็ลงมือทำอย่างตั้งใจนะคะทำอะไรก็ทำเอาที่เราสะดวกเอาที่เราสบายใจเนาะทุกคน อืม แล้วก็อะไรต่อ <laughs> นะเห็นว่าคนเรามันก็ลืมกันได้ เราทำไว้เราไปดูเองก็ได้ก็ยังแบบ เออนะคะ <laughs> เออนะคะพี่พูดเรื่องอะไรเนี่ยทุกคนเห็นไหมคนเราอ่ะ เราต้องเพิ่ม เรียนรู้เขาเรียกมาแบ่งปันเรื่องวิธีการอธิษฐานจิต เอาอย่าไปเหยียบปลั๊กกูปล่อยปล่อยปล่อยเอาขาออกเลยลูก เอาขาออก เหมือนอธิอธิษฐานแล้วก็ปล่อยวางแล้วก็ลงมือทำ คือได้เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น ถ้าเราคาดหวังเราจะไม่ได้ค่ะทุกคน ต่อให้คุณลงมือทำโดยที่ไม่ขอไม่อธิษฐานจิตเลย คุณจะไม่ได้ถ้าคุณคาดหวัง เพราะถ้าคุณขัดแย้งกับหัวใจของตัวเราเอง เราจะไม่มีทางได้ในสิ่งที่เราต้องการ แต่ถ้าเมื่อเราทำทำสบายใจมีความสุข พอถึงเวลาโอ้ สินค้าที่เราสั่งมามันขายหมดแล้วอ่ะ เหมือนวันนี้เราตั้งเป้าภายในหนึ่งถึงสองปีนี้เราจะประสบความสำเร็จทำทำไปมีความสุขจังเลยในการลงมือทำทุกวัน นั่นเรามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ คนสำเร็จสอนพี่นิดมาว่า ลงมือทำด้วยความสุขทำไปทำมามันถึงเป้าหมายเอง แบบนั้นคือเราจะสามารถประสบความสำเร็จได้ เฮ้ย เราก็เลยสังเกตเองในทุกวันที่เราลงมือทำเรามีความสุขจังเลยในการที่เราจะออกมาแบ่งปันอย่างเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราก็สามารถประสบความสำเร็จได้เหมือนกัน อ่ะนะคะ ถ้าเรามีความสุขเราก็มีโอกาสที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยประสบความสำเร็จได้นะคะ อธิษฐานแล้วก็ปล่อยวาง แล้วก็ไม่ต้องสงสัยทางไปทางมาของคำอธิษฐาน แล้วก็ลงมือทำนะคะก็พี่นี่ก็ขอให้ทุกคนขายดีขายปังนะคะ อธิษฐานอะไรก็ขอให้ได้ผลลัพธ์ทุกคนเลยนะคะวันนี้พี่ขอจบคลิปแค่นี้นะจ๊ะบ๊ายบาย ขอบคุณมากๆนะคะ ที่กดติดตามกด subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้นะจ๊ะบ๊ายบาย ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ค้าขายร่ำรวยเด้อพี่น้อง